Strongman Simulator จำลองคนแข็งแกร่ง โอ้โห ลากล้อ ใครอยากแข็งแกร่งบ้าง ยินดีต้อนรับสู่ Strongman <laughs> ลิ้นพันว่ะ น่าจะเข้าไปทำอะไรแนวแบบแข็งแรงแข็งแรงนะฮะปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร The Gang เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ขี่กลางให้เราไปทำอะไร โอ้ จับขนนก <laughs> เข้าใจจำลองมากเลยอะดูดิ <laughs> ให้เราลากขนนกไป ไปลากขนนก <laughs> โอ้ ข้างบนตัวเบลเลอร์เลย ไหนมีอะไรบ้าง คลิกเพื่อออกกำลังกาย อ๋อสอง พักก่อนเหรอ โอเค พลังงานเราหมดแล้ว พลังงานได้จากอะไรอะ่ะ โอ้ยเมื่อกี้เราก็หักโหมไป ลากขนนกผ่านเส้นชัย เดี๋ยวนะ หาไหม ได้ไหม อ๋อ นี่ไง ลากขนนกผ่านเส้นชัยเราก็จะได้พลังงาน เรามีพลังงานเพียงพอแล้ว มา สุ่มดีกว่า ฮึบ ได้ทิชชู่ <laughs> เอาทิชชู่ไปเป็นสัตว์เลี้ยง <laughs> โอเค เป็ดยางไหนดูดิ ได้ไหม โอ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ ก็คือเราต้องมาลากไอ้พวกนี้ นี่ ไหน ลากไหวไหม โอ้ หักโหมไปหน่อย เฮ้ย มีคนลาก ดี เดี๋ยวนะ <laughs> ไป เป็ดยาง4 ตัว โอ้ย เข้าแล้วอีกนิดนึง เร็ว โคตรหักโหม โอเค อู้รวย ไหวปะ โอ้ย ไม่ไหว ก็คือเราต้องไปเล่นกล้ามก่อนใช่ไหมฮึบ ฮึบ ฮึบ พลังงานหมด อ่ะ โอเค อุ้ยว่าเราลากเป็ดดีกว่า3อุ้ย4 ตัวเราเริ่มไหวแล้ว อ๋อ เริ่มชิล ไหน6 ตัว เฮ้ย ไหวชิล ไหวชิล ลองทอยเล็ตหน่อย เฮ้ย ไหว ไหวอยู่ ไหวอยู่ อันนี้ได้เท่าไหร่ อุ้ยได้200เหรอ มีอะไรอีกบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีโลกถัดไปด้วยเหรอ ข้างในทำอะไรไม่รู้น่ะ ย้ายถังขยะเพื่อไปพื้นที่ถัดไป <laughs> แรงไม่มี <laughs> เราผอมแห้งเกินไปโอเคโลกถัดไปน่าจะมีอะไรที่มันหนักกว่านี้ เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย มีแบบเดียวเลยเหรอ มา โอ้ยค่าใช้จ่ายมันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย มา เริ่มมีกล้ามแล้ว <laughs> มาอุ้ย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 ชิว ชิวเอาออกแล้วเอาออกแล้วโอเค ป่ะ โลกสองเลยดีกว่าข้างในมีอะไรโอ้โอ้ น้ำหนักขวาโอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ โคตรหนัก โคตรหนัก เฮ้ย เราอาศัยแรงเหวี่ยงได้ไหม <laughs> โอ้ยได้เท่านี้วะท้อมาเดี๋ยวเรามาเล่นกล้ามดีกว่า114เท่ากันเลยคือเราจะเล่นฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ก็เสียเท่ากันเพราะว่าน่าจะเป็นยิมเดียวกัน มา ฮึบ เฮือ เฮือเฮือ เฮืออุ้ยกล้ามมา กล้ามเริ่มมาแล้ว กล้ามเริ่มมาวะ เอาให้หมด ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยกล้ามเป็นมัดเลยวะตอนเนี้ย โอ้โหดูคนนี้ลากเอาวะ ไหวไหมเฮ้ยไหวแล้ววะ ไหวแล้ววะ นี้แสดงว่า3อันก็ไหว มา6อันไปเลย6อันไปเลย6อันไปเลย อุ้ยไหว ไหวชิว ถ้ายางอะ ยางไหวปะ ไหนดูดิ เฮ้ยยางไหวอยู่ ยางไหวอยู่ ไหน6อันได้ปะ <laughs> มันดึงเราลอยอะ <laughs> ช่วยด้วย ลดหน่อย อึ๊บ ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่อะ ได้อยู่ ถ้าเยอะไปมันดึงเราลอย เราได้แค่4อันส่วนสูงไม่ถึงนะฮะแต่แรงเราเหลือๆ <laughs> เหลือๆเลย เหลือๆเลย มา เหลือๆเลย อู้อันนี้รวยเห็นเมื่อกี้คนมันลากรวมเดี๋ยวเราลากรวมดีกว่า ไม่รู้ไหวปะ มา เอานี้ไปมาได้กี่อัน3ปะ ตัวนี้ได้6อัน หุยมันก็หนักแล้วว่ะ อันนี้3อัน ยังไหวอยู่มั้ง ยังไหวอยู่มั้ง ยังไหวอยู่มั้ง4 5 6มา เฮ้ย ไหวอยู่ปะ โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอันเล็กออกดีกว่าเอ้ยเอาออกอันเดียวเห็นผลเลยวะ เดินต่อได้นิดนึง โอเค มา ใกล้ถึงแล้ว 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 โอเคหูรวย หูเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายต่อเลยเล่นอันใหญ่สุด อ๋อ เดี๋ยวเราเดินลูดตั้งแต่ตรงนู้นมาเฮ้ยมันมีอันที่เล็กกว่าเหรอเนี่ย มาเอาให้หมดตัวเนี้ย มา เชียวอยู่6มา เฮ้ยเริ่มหนืดแล้วว่ะ อันนี้ได้3นี่ไหวปะ ได้6ว่ะ เฮ้ยดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วป่ะ ยังไหวอยู่ไหม เฮ้ยยังไหวอยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วย มา ไหวอยู่2 3เอามา3เฮ้ย4ไปเลย4ไหวปะ5ไปเลย5ไหวปะ เอา6ไปเลยดีกว่าเอาตันให้หมด เราน่าจะไหวหมดแล้วแหละใช่ปะ <laughs> เอาอะไรออกดีล้อรถเหรอเอาออกสักอันดีกว่ามั้ง เพื่อให้เราได้เดินได้ โอเค โคตรหนัก <laughs> โคตรหนักพูดเลย เดินไม่ออกแล้วอะ <laughs> ขาเขิน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นี่ไงเราต้องเดินเอียงซ้ายเอียงขวา อ่า ดีโคตรหนักเลยวะ หนักขนาดนี้ได้อยู่แหละได้อยู่ ได้อยู่ เราต้องค่อยๆกระเถิบมันไปไปลูกบอล เดี๋ยวเราดันลูกบอลเข้าไปก่อน นี่แหละเราเบาขึ้นแล้วเราเบาขึ้นแล้ว ถึง รวยรวยโอเค ว่าถ้าเราลากทีละรอบน่าจะรวยกว่ามั้งเนี่ย อันนี้ช้าเกินไป5 6เอาออกสักอัน5อันได้ไหม4อันวะ มาอุ้ยลาก4อันชิวๆเลยวะ อะไรอะ ย้ายแถบโปรตีนไปยังพื้นที่ถัดไปมา เฮ้ย ไหว เชียวเราไปโลกถัดไปกันเลยดีกว่าโอ้โลกนี้เรายังไม่ทันเติบโตเลย ว้าว นี่อะไรไม่รู้ แก้วน้ำ ไหนโอเคอุ๊ย เฮ้ยได้อันละเป็นพันเลยอะ เฮ้ยอันนี้ดีเอาอันนี้ซูชิ หนักอยู่นะ หนักอยู่นะอันนี้เราไหวอยู่ แล้วอันนี้ล่ะ มีเฟรนช์ฟรายปะ อุ้ยเฟรนช์ฟราย <laughs> ไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหว แล้วอันนี้อะอะไร โอ้พายเหรอ โอ้ย เคลื่อนย้ายพายไม่ไหว เหมือนเตาหมูกระทะเลย ไก่ย่างแน่เลย ดูจากทรงใช่ไหม น่าจะเป็นไก่ย่าง อุ้ย ไก่งวงว่ะ แหละ <laughs> ยังไม่รู้ว่าโลกสุดท้ายตรงนู้นมีอะไรนะฮะ ก็น่าจะไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่มั่นใจ และดูเหมือนจะต้องไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นคนนั้นเขาวิ่งไปนู่นเลย เอาโอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย